โนเสาร์อย่างพวกเราแล้วอะยังมีฟอสซิลสัตว์ยุคน้ำแข็งอีกเพียบเลย ช่วงกลางคืนเนี่ยพี่เสือเขี้ยวดาบ แล้วก็น้องแมมมอสก็จะมาชวนเราวิ่งกัน เล่นกันสนุกทั้งคืนเลย พวกเราไม่เคยเหงาเลย จริงไหมไบรอัน
พูดอีกก็ถูกอีกไมโล พวกเราสองพี่น้องอยากให้พวกเธอรับรู้ได้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่อย่างมีความสุข เราก็เลยทำให้พวกเธอเห็นพวกเราน่ะเรดกับลมกรด พวกเธอไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเราสองพี่น้อง เราสามารถเจอกันได้ทุกเมื่อ เมื่อประตูมิติของเวลาทำงานให้เรามาเจอกันอีกครั้ง
และในตอนนี้พวกเราสองพี่น้องต้องขอตัวไปก่อนนะ เพราะคืนนี้มีนัดกับแมมมอสจะวิ่งไล่จับกันน่ะ
เราสามารถเจอกันได้ทุกเมื่อ เมื่อประตูมิติของเวลาทำงานให้เรามาเจอกันอีกครั้ง ล้อมก็ฉันดีใจสบายใจอุ่นใจแล้ว
ฉันก็รู้สึกอย่างที่